เฮ้ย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 
เดี๋ยวตัวกลับไปตัวกลับไป ก็ถือไว้ก่อนนะก่อนเลยจอดไหมก่อน
เอ้ยเซฟิรอส เซฟิรอส เซฟิรอสเฉย
สวยฟิล์ม
ขอโทษขอโทษ
อาบ ชนชน
ยิงดูยิงดู
ไอ้เหี้ยยิวก็ขับรถมาชนกู
เอ้ยมันชน
ปะปะปะ
จำชื่อได้พี่โต
วะ
สวย
เอ้ยสวย
เอา
ไป
ได้ล้าง
ของมา
ให้มันแยก
แค้นแล้ว
ให้ได้
สวย
ตีลูกสอง <laughs> ตีลูกสอง เด็กโชคร้าย ฟิล์มระวังนะเว้ยตีลูก
มันน็อกมันน็อกแล้วมัน สวยไม่ใช่ไม่ใช่ขับเอ้ย นี่ไง
Watch out!
โอเคเติมเลือดแป๊บ อ้าว อีมันเป็นมันมาละ
เดวิกา โอ้
มันเอารถไปแอบข้างล่างด้วย
Marked a vehicle.
สวย
สวย
ตาลือ
เอ้ยตาลือ
บ้าน อุ้ยอุ้ย
อยู่ในวง
เออ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อ้าว
เรียบร้อย
บ้านนี้โอเคอยู่นะ
อ้าว
นั่นแหละ
สมองไม่ทันโทษทีเป็นโตไม่
ไม่รู้
โอเค วางว่าข้างหลังจะไม่มีนะ เฮ้ย
มันอยู่ใน
ยิงยิงก่อ
มันยิงแล้ว
ทีมซ้ายเออนั่นแหละ หูฟิล์ม เยอะ
โอ้ยเห็นกูแล้วเห็นกูแล้ว
เข้าวงก่อนนะพี่
สวยฟิล์ม
เออ
สวย
มอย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 โอ้ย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 ฟิล์มอยู่ข้างหน้าสวย
โดนหัวโดนหัว
สวย
โดนเยอะอยู่
ขวาอีกนิดฟิล์มขวาอีกนิด
เจ็บเจ็บ
สวย
สวย
สวยหมดปะ
ตาย
สวย ตรงเราตรงเราด้วยนะ
อืม
ฟิล์มน่าจะยิงก่อนเมื่อกี้
ในบ้านฟิล์มในบ้านในบ้านในบ้าน
นอนเติมยาก่อนฟิล์มสองตัวตัวน็อกตัวหนึ่งตัวบ้านตัวหนึ่ง
ฟิล์ม โอ้ยโผล่แล้ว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 
มา ระวังโดนซ้อนระวังโดนซ้อนมีสองตัว
ระวัง อืมโล่ง
สวย
ตัวเดียวหนึ่ง
เอตัวหนึ่งหนึ่ง
นอน
นอนทำไม
อะไรของมึง